สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ กับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ พบกับการท่องเที่ยวของช่องนี้นะคะ เที่ยวกับเราเหมือนได้มาด้วยตัวเองเลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ป้าอ้อนจะพาไปเที่ยว Preikestolen นะคะ เป็นภูเขาหน้าตัดนะคะ ภูเขาหน้าผาตัดนะคะ ไปชมการท่องเที่ยวกับเราค่ะ เดินทางไปกับเราเลยนะคะ เราเตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเที่ยวภูเขา Preikestolen นี้นะคะป้าอ้อนขอแนะนำว่า Preikestolen คือสถานที่ที่อยู่ทางภาคใต้ ภาคใต้ของนอร์เวย์นะคะ ซึ่งไม่ไกลจากบ้านป้าอ้อนนะคะ ขับรถประมาณ สองชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะ Preikestolen นี้นะคะ มีนักท่องเที่ยวที่เดินเขา สองพัน กว่าคนต่อวันเชียวนะคะ เชิญเดินทาง เดินทางไปกับป้าอ้อนนะคะ ป้าอ้อนเดินทางจากเมืองสตาวางเงอร์นะคะ โดยที่ลอดอุโมงค์ใต้น้ำไปนะคะ ใช้เวลาลอดอุโมงค์ใต้น้ำนี้ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงเศษๆนะคะ ที่จะเดินข้ามฝั่งไปที่เยอปแลนด์นะคะ สมัยก่อนที่เราไม่มีการเดินทางข้ามอุโมงค์แบบนี้นะคะ เราใช้เรือข้ามฟากค่ะ อุโมงค์ข้ามฟากนี้นะคะ เราเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อสองปีที่แล้วเองนะคะ อุโมงค์แรกจะมีประตูที่ช่วยฉุกเฉินประมาณ ยี่สิบห้า ประตูนะคะ แล้วก็มีไปต่ออุโมงค์ที่สองนะคะ มีประตูความช่วยเหลือประมาณ ห้าสิบเจ็ด ประตูนะคะ การที่เราขับผ่านอุโมงค์นี้นะคะ จะสังเกตจาก จี พี เอส นะคะ ถ้าส่วนไหนของอุโมงค์นั้นนะคะ เจาะผ่านใต้น้ำทะเลนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ถ้าส่วนไหนที่เจาะผ่านภูเขาหรือพื้นดินนะคะ จี พี เอส ก็จะแสดงเป็นสีดำนะคะ ช่วงนี้ขับผ่านใต้น้ำทะเลค่ะ จี พี เอส ก็จะแสดงเส้นทางเป็นสีฟ้าค่ะ ผ่านมาแล้วนะคะ หนึ่งชั่วโมงเศษนะคะ ก็ผ่านอุโมงค์เรียบร้อยแล้วก็จะขับเข้าเมืองอยู่ปะแหล่นนะคะ คืนนี้เรามาเย็นแล้วนะคะ เราก็จะพักที่เมืองอยู่ปะแหล่นหนึ่งคืนนะคะ ก่อนที่เราจะพาไปเดินเขาในวันพรุ่งนี้นะคะ ชมบรรยากาศที่จอดพักรถที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะคะ สถานที่นี้นะคะก็เป็นท่าเรือค่ะ ที่ท่าเรือน้ำไม่ลึกมากนะคะ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆที่น่าอยู่มากเลยนะคะ ค่าจอดค่าที่พักก็สามร้อยเศษๆนะคะ มีที่อาบน้ำพร้อม มีห้องน้ำ มีค่าอาบน้ำไม่ต้องจ่ายนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปเดินภูเขา Preikestolen นะคะ ก็แผนที่ก็จะมีตามนี้นะคะ คืนนี้พักผ่อนก่อนนะคะ อย่าลืมชมคลิปต่อไปนะคะ เราจะพาไปเที่ยวอีกสามคลิปค่ะ ฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ฝากชมคลิปต่อไปนะคะ ชมการเดินทางระหว่างทางขึ้นเขานะคะ ว่าสนุกแค่ไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ